คำว่าพอเพียงอีกอย่างหนึ่ง คำว่าพอเพียง มีความหมาย กว้างออกไปอีก ไม่ได้หมายถึง การมีพอสำหรับใช้ของตัวเอง มี ความหมายว่าพอมีพอกิน พอมีพอกินนี้ ถ้าใครได้ มาอยู่ที่นี่ ใน ศาลานี้ เมื่อ เท่าไหร่ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ปี เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เกิด สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นี่ ก็ยี่สิบ ยี่สิบสี่ปีใช่ไหม วันนั้นได้พูดถึงว่า เราควรจะ ปฏิบัติให้พอมีพอกิน มีพอมีพอกินนี้ ก็แปลว่า เศรษฐกิจพอเพียงนั่นเอง ถ้าแต่ละคนมีพอมีพอกิน ก็ใช้ได้ ยิ่ง ถ้าทั้งประเทศ มีพอมีพอกินก็ยิ่งดี และประเทศไทยก็ เวลานั้น ก็เริ่มจะเป็น ไม่พอมีพอกิน บางคนก็มีมากบางคนก็ไม่มีเลย แต่สมัยก่อนนี้พอมีพอกินมาสมัยนี้ชักจะไม่มีพอมีพอกิน จึงต้องเป็นนโยบายที่จะ ทำเศรษฐกิจ พอเพียงเพื่อที่จะให้ทุกคน พอเพียงได้ ไอ้พอเพียงนี้ก็หมายความว่ามีกินมีอยู่ ไม่ฟุ่มเฟือย ไม่หรูหราก็ได้ แต่ว่าพอ แม้จะ บางอย่างอาจจะดูฟุ่มเฟือยแต่ก็ทำให้มีความสุข ถ้าทำได้ ก็สมควรที่จะ ทำสมควรที่จะ ปฏิบัติ อันนี้ก็ความหมายอีกอย่างของ เศรษฐกิจหรือระบบ พอพอเพียง ได้ แปล พอเพียงนี่ คือตอนที่พูดพอเพียง แปล ในใจ แล้วก็ได้พูดออกมาด้วย ว่าจะแปลเป็น self sufficiency ถึงได้บอกว่าพอเพียงแก่ตนแก่ตนเอง แต่ความจริง เศรษฐกิจพอเพียงนี้กว้างขวางกว่า self sufficiency ก็ self sufficiency นั้นหมายความว่าผลิตอะไร มีพอที่จะใช้ไม่ต้อง ไปขอยืมคนอื่น อยู่ได้โดยตนเอง ที่ เขาแปลจากภาษาฝรั่งกันว่าให้ยืนบนขาตัวเอง ไอ้คำว่ายืนบนขาตัวเองนี่มีคนก็บางคนก็พูดว่าชอบกล ใครจะมายืนบนขา คนอื่นมายืนบนขาเราเราก็โกรธ แต่ ตัวเองยืนบนขาตัวเองก็หกล้ม อันนี้ก็ เป็น ความคิดที่มัน อาจจะเฟื่องไปหน่อย แต่ว่า เป็นตามที่เขาเรียกว่ายืนบนขาของตัวเอง หมายความสองขาของเรานี่นะ ยืนบนพื้น ให้อยู่ได้ ไม่หกล้ม ไม่ต้องไปขอยืมขาคนอื่นมา มาใช้เพื่อที่จะยืนอยู่ แต่ว่า พอเพียงนี้ มีกว้างมีความหมายกว้างขวางยิ่งกว่านี้อีก คือคำว่าพอ ก็เพียงพอเพียงนี่ก็พอนี่นั่นเอง คนเราถ้า พอ ในความต้องการ มันก็ มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อยก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย ถ้าประเทศใด มี ความคิดอันนี้ไม่ใช่เศรษฐกิจนะ มีความคิด ว่าทำอะไรต้องพอเพียง หมายความว่าพอประมาณ ไม่สุดโต่ง ไม่ ไม่โลภอย่างมาก คนเราก็อยู่เป็นสุข ไอ้พอเพียงนี้อาจจะ มี มีมากอาจจะ มีของหรูหราก็ได้ แต่ว่า ต้องไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น ต้อง ให้พอประมาณ พูดจาก็พอเพียง ทำอะไรก็พอเพียง ปฏิบัติตนก็พอเพียง อย่างที่เคยพูดเหมือนกันว่า ท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่ตรงนี้ ถ้าไม่พอเพียงคืออยากจะไปนั่ง บนเก้าอี้ของผู้ที่อยู่ข้างๆอันนั้นไม่พอเพียงและทำไม่ได้ ถ้านั่งอย่างนั้นก็เดือดร้อนแน่เพราะว่าอึดอัด จะทำให้ ทะเลาะกัน แล้วเมื่อมีการทะเลาะกัน ไม่มีประโยชน์เลย ฉะนั้นควรที่จะ คิดว่าทำอะไรพอเพียง ความคิดก็เหมือนกันไม่ใช่ร่างกายความคิด ถ้ามีใครมีความคิด อย่างหนึ่ง และ ต้องการให้คนอื่น มีความคิดอย่างเดียวกับตัว ซึ่งอาจจะไม่ถูก อันนี้ก็ไม่พอเพียง การพอเพียง ในความคิด ก็คือ แสดงความคิดของตัวความเห็นของตัว และ ปล่อยให้อีกคน พูดบ้าง และมาพิจารณาว่าที่เขาพูด กับที่เราพูดอันไหนพอเพียง อันไหนเข้าเรื่อง ถ้าไม่เข้าเรื่อง ก็แก้ไข เพราะว่าถ้าพูดกันโดยที่ไม่รู้เรื่องกัน มันก็เป็นการทะเลาะ จากการทะเลาะด้วยวาจา ก็กลายเป็น ทะเลาะด้วย การ ทะเลาะด้วยกาย ซึ่งในที่สุดก็นำมาสู่ความเสียหาย เสียหายแก่ คนสองคนที่เป็น ตัวตัวการ เป็นตัวตัวละครที่สองคน ถ้าเป็นหมู่ ก็เลยเป็นการ การตีกันอย่างรุนแรงซึ่งจะทำให้คนอื่นอีก มากเดือดร้อน ฉะนั้นความพอเพียงนี่ก็ แปลว่า ความพอประมาณ และความมีเหตุผล นี่ก็ ที่พูดอย่างนี้ ก็เท่ากับ ชักเอาจากคำว่าพอเพียง ที่คนไม่เข้าใจ เมื่อปีที่แล้วจนกระทั่งเมื่อถึง ประมาณ สองสามอาทิตย์หนึ่ง ไม่เข้าใจ แล้วก็ ที่แปลกที่สุด คนที่มาพูด ก็นึกว่าเขาเข้าใจ เพราะว่าเป็นเป็นคนที่ เคยได้คุย มาก แล้วก็คุยในเรื่องพันอย่างนี้ เรื่องเศรษฐกิจ เรื่องความ หมายของคำ แต่ก็ยัง ไม่ไหว ฉะนั้นต้องที่ต้องอธิบายอย่างกว้างขวาง พอใช้ไม่ทราบว่า วันนี้พูด เข้าใจหรือไม่ <coughs> ถ้า พูดไม่เข้าใจวันนี้ อาจจะต้อง อธิบายต่อปีหน้า เพราะน่าเบื่อถ้าต้องอธิบายต่อไปอย่างนี้มันน่าเบื่อ คนที่อยู่ ตอนหน้าเนี่ยชักจะง่วง แต่ว่านี่ก็ได้อธิบาย ที่ท่านทั้งหลายหัวเราะก็คงแปลว่าท่านก็เริ่มเข้าใจนิดหน่อย ก็ดีแล้ว เข้าใจนิดหน่อย ดีกว่าไม่เข้าใจ อันนี้ก็ มาอีกเรื่อง <coughs> มาอีกเรื่องหนึ่ง ที่ นายกได้กล่าว ว่าทรงทำ อะไร ที่ทำให้ดีคล้ายๆว่าเป็น ทำอยู่คนเดียว ความจริงทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้ทำ คนอื่นทำ ยกตัวอย่าง การปฏิบัติตามทฤษฎีใหม่ เป็นการกระทำของคนอื่น ของเจ้าหน้าที่ การพัฒนาส่วนหนึ่ง และของประชาชนเอง ที่ทำตามทฤษฎีใหม่ และทฤษฎีใหม่นี้ เป็นทฤษฎี ได้กล่าวออกมาหรือได้แสดงออกมา เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้ ร้อยสามสิบแปด สามสิบเจ็ด สามสิบแปด เขียน พิมพ์ลงไปใน เครื่องคอมพิวเตอร์ เป็นสามขั้น และพยายามที่จะทำให้สั้นที่สุด การทำให้สั้นที่สุด ย่อมเข้าใจยาก แต่ว่า เมื่อทำให้สั้น ที่สุด และให้มีใจความ ก็น่าจะเข้าใจได้ จึงให้ ผู้ที่มีหน้าที่ ได้ดู และ ให้เข้าไปเลย ไม่ได้ นึกว่า ทฤษฎีใหม่นี้ จะไปปฏิบัติ ได้ อย่างง่ายๆ แต่ว่าผู้ที่รับ ทฤษฎีใหม่นี้ไป ก็เกิดเข้าใจ และไปปฏิบัติ
เป็นที่ประจักษ์ว่า ได้พระราชทานแนวทางการดำรงชีวิตให้แก่คนไทยทุกระดับชั้น จนถึงยุทธศาสตร์ในการพัฒนาประเทศที่ทรงคุณค่ายิ่ง โดยมีกรอบการปฏิบัติประกอบด้วยสามคุณลักษณะคือ ความพอประมาณ ความมีเหตุผลและการมีภูมิคุ้มกันในตัว และใช้สองเงื่อนไขเสริมให้แข็งแกร่งคือ เงื่อนไขความรู้และคุณธรรม ทุกวันนี้ได้มีผู้น้อมนำเอาแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติใช้ในการดำรงชีวิตได้อย่างมั่นคง ท่ามกลางสภาวะความผันแปรของโลกาภิวัตน์
ก็ด้วยพระบารมีของพระองค์ท่านแค่หนึ่งปีให้หลังเท่านั้นเองที่ตัดสินใจเดินตามรอยเท้าพ่อ ทำเศรษฐกิจพอเพียงเราสามารถหลุดหนี้ในระยะแค่เจ็ดปีครับก็คิดว่าโชคดีที่สุดนะครับที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้อยู่ในเศรษฐกิจพอเพียงและทำให้เราลุกขึ้นยืนได้อีกครั้งหนึ่ง
ความสุขกับเงินเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้ นะคะ เงินจะจำนวนเท่าไหร่ก็ตาม แต่ถ้าเราเนี่ยมีวิถีชีวิตความพอเพียงของเราแล้ว เราไม่ฟุ้งเฟ้อทะเยอทะยาน เราพอมีพอกิน เราก็สามารถที่จะอยู่ได้ อันนี้คือความสุข สุขกายสุขใจมันได้หมดเลยค่ะ
ถ้าเรานำวิถีพอเพียงเนี่ยมาใช้ ในการดำเนินชีวิตเนี่ยมันเป็นคำสอนที่ตรงกับหลักการศาสนา มันก็หมายถึงถ้าเราทำตามหลักการของศาสนาอิสลามเนี่ยมันก็ตรงกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในชุมชนคอยรุตักวาก็ได้นำหลักการนี้นะฮะไปไปใช้กัน มากนะใช้กันมากแล้วก็ได้เห็นแต่ละครอบครัวเนี่ย ก็ดำเนินชีวิตกันอย่างมีความสุขครับ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ประเทศไทยและหลายประเทศในโลก กำลังเข้าสู่ภาวะวิกฤตเศรษฐกิจที่รุนแรง แนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะเป็นแสงแห่งปัญญา ส่องทางให้คนไทยและประเทศไทยอีกครั้ง